สวัสดีครับ sanim nouw Channel นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมฮะของมีคมอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้กลับมาพบเจอกันอีกหนึ่งครั้งและหลายๆครั้งต่อๆไปนะครับ วันนี้นะครับมี product หนึ่งตัว แต่ตัวนี้อยู่กับผมมาประมาณ 7-8 ปีแล้วนะครับ ก็เลยเหมือนกับ ไปเจอเขานะ <laughs> เลยเก็บมารีวิวสักหน่อยเพราะถือว่าเป็นของที่อยู่นานแต่สภาพยังดีนะครับ มันคือเจ้าตัวนี้ครับ นี่เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น มีดนะฮะ katana เป็นเหล็ก 1045 นะครับ โรงงาน นะครับ อยู่นานมากแล้วนะฮะตัวนี้ด้ามนะครับด้ามเป็นไม้แท้นะครับ ขึ้นรูปทำสีเป็นสีดำแล้วก็มีลายนะครับ ตัวนี้นะฮะ ปลายตัวนี้จะไม่มีเขาปลายกันกระแทกนะครับ เป็นปลายไม้ธรรมดานะครับ มีเชือกสีดำนะครับพันด้วยห่วงสีทองนะครับ ตรงนี้นะ ด้ามตัวนี้เป็นหนังกระเบนเทียมนะครับ แล้วก็ ด้านท้ายเป็นพลาสติกนะฮะ ตรงนี้เป็นอลลอย ชุด fitting เป็นอลลอยนะครับ หมุดไม้ไผ่2หมุดด้ามพันด้วยเชือกสีดำนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นเหมือนกับของทำโชว์เฉยๆนะครับ ไม่ได้ตัวนี้ราคาเบามากนะฮะ ผมได้มารู้สึกจะไม่เกิน 3,000มั้งฮะตัวนี้นะครับ ไม่เกินแน่ๆนะฮะ เป็นของทำโชว์นะครับ ไม่ได้เน้นความคม เน้นความสวยงามและตั้งโชว์เฉยๆนะครับ ไปดูใบดาบนะครับ อย่างที่บอกตัวนี้อยู่นานนะฮะผมเก็บไว้นานและหลายปีมาก ก็คือสภาพใบดาบก็จะเป็นอย่างนี้เลยครับ เป็นอย่างที่บอกเป็นดาบ 1045 นะครับนี่นะ เหล็กจะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นเป็นริ้วๆนี่คือน้ำมันปืนที่ทาไว้นะครับ เคลือบกันสนิมนะครับ ส่วนที่เป็นทองเหลืองก็จะมีตัวนี้ตัวเดียวนะครับ ทองเหลืองเวลาไว้นานๆถ้าเราไม่ได้ขัดดูแลก็จะขึ้นเขียวนะฮะ เป็นอย่างนี้สนิมเขียวนะฮะ ตัวนี้ใบดาบเป็น1ร่องเลือดนะครับ ยาวจดปลายฮาร์มอนเทียมหรือว่าฮาร์มอนโรงงานคือเกิดจากการที่เขาใช้ ลูกหมูขัดขึ้นมาให้เป็นลายนะครับ ก็คือเป็นของเทียม ความคมพอประมาณนะครับ ตัดพวกของอ่อนได้นะครับ แต่จะไม่สามารถกรีดกระดาษหรืออะไรที่บางๆได้คือคมไม่ถึงนะครับ ตัวนี้คือใช้ ประเภทอีกเขาเรียกอะไร ฟันพวกกล้วยอย่างเงี้ยได้ กล้วยมะกออะไรเงี้ยได้นะครับ แต่ไม้เนื้อแข็งนี่ไม่ได้เลยนะครับ เพราะใบอ่อน แต่ถ้าเป็นเนื้อโอเคเนี่ยเข้านะครับ ตัวนี้เน้นความสวยงามเน้นตั้งโชว์นะครับ ซึ่งบ่าตรงนี้ก็เป็นรูปมังกรนะครับมังกรสี่เหลี่ยม <laughs> ไอตอนซื้อมาก็ว่ามันเท่ดีฮะแต่รู้สึกพอใช้ไปนานๆตรงนี้มันแทงเอว <laughs> นะครับผมตัวนี้อย่างที่บอกคือหลายปีแล้วไปเจอเขาอยู่ในกล่องกีตาร์ <laughs> นะครับก็เลยออกมารีวิวให้ดูกันนะครับ เป็นเหล็ก1045นะฮะก็คือเป็นเหล็กที่ เกรดก็เกือบจะต่ำสุดแล้วล่ะก็คือใช้งานฟันได้แต่ไม่ได้แข็งแรงมากมายคือฟันไปแล้วอาจจะงอก็ได้นะครับ1045ก็คือเหล็กเขาจะมีเกรดนะครับเป็น1045 1060 9260และ t10 ที่เราเจอกันโดยทั่วไปนะครับ โดยทั่วไปนะ วันนี้ก็รีวิวแค่นี้ก็แล้วกันเนาะมาแบ่งกันดูนะครับใครที่ถูกใจนะครับอาวุธประมาณนี้ก็ลองดูเว็บหลายๆเว็บที่เขามีจำหน่ายนะครับบางเว็บก็ส่งจริงของดีจริงบางเว็บก็ลวงโลกนะครับ ดาบ katana ผมรู้สึกว่าตอนนี้จะมีเทศกาลนะฮะเป็น Samurai Gallery Thailand นะครับ ช่วงนี้เปิดให้เข้าชมอยู่นะครับมีดาบให้เลือกชมและจำหน่ายด้วยเพิ่มประมาณตั้งแต่สัก 5,000 ขึ้นไปแล้วระยะแพงสุด น่าจะ2ล้านกว่านะครับตีจากช่าง ตระกูลที่มีอายุ800กว่าปีนะครับ นักร้องท่านหนึ่งก็ไปซื้ออยู่นะครับเท่าที่ผมติดตามเพจเขานะใครที่ถูกใจลองขออนุญาตเขาจำกัดการเข้าชมนะครับลองทำดูเผื่อท่านจะได้เข้าชมนะครับแล้วไปดูถ้าว่าเหล็กแต่ละชนิดคุณภาพช่างฝีมือ มีตระกูลหนึ่ง800กว่าปีนะครับตีมาดาบราคาเป็นล้านก็สมกับฐานะและตระกูลเขานะ ใครที่มีเงินถึงก็ครอบครองถ้าใครที่ไม่มีเงินถึงก็แค่นี้พอนะครับ เหมือนเดิมครับ ถูกใจช่องผมกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับขอเตือนเรื่องเดียวนะครับความปลอดภัยแล้วก็อย่าไปลุกรานใครนะครับเราซื้อของมีคมซื้ออาวุธทุกอย่าง เพื่อความชอบและการสะสมนะครับอย่าซื้อเพื่อการลุกรานก็แล้วกันเนาะเพราะว่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับอยู่กันอย่างสงบสุขดีกว่านะครับ sanim nouw Channel ลาไปก่อนนะครับครั้งหน้ามีสิ่งดีสรรหามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปแล้วบาย